เจ็ดหกสี่ตอนนั้น
มานอนที่นี่
จ้า
ออก
เจ็ดหกสี่
เจ็ดหกสี่
จ้า
อืม
แต่บ้านเลขที่นี่หกสิบหก
แต่บ้านเลขที่หกสิบหกแต่เลขออกเจ็ดหกสี่
ไม่เจ็ดหกสี่แกก็เอากล้วยมาระมาเรียง
เอากล้วยมาเรียงให้
ไอ้ เจ็ดหกสี่
อ๋อ เอากล้วยมาวางให้
อย่าวางให้
แกชอบให้ปริศนาธรรม
แต่วาง วางให้เป็นชุด
อืม
นี่แหละปริศนาธรรมเราไปเอามาแล้วนะวันนี้
สามตัวตรงๆไว้บอก ออกสามตัวตรงๆเลย
อืม
เจ็ดหกสี่ตอนนั้น พากันซื้อคนละสามบาทสองบาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ๆ ให้เงินแม่
ให้เงินจ้ะ
ให้เงินของคุณแม่
จ้ะ
เยอะที่สุดเท่าไหร่แม่
เยอะที่สุดครั้งละพันห้าทีละพันห้าแกให้
ทีละพันห้าสมัยเมื่อกี่ปีล่ะพันห้า
จ้ะ โอ้ยปีสามสามเก้าว่าตอนนั้น
อื
อืม
พันห้า
ม
ลูกอยู่เลยนั่นลูกชายลูกชายลูกชาย
สามเก้ามันก็ไม่ธรรมดาเยอะนะเนาะ
สามเก้าเดินจน
อืม
ยายที่เดินตามก็ตายแล้ว มีอยู่ฉันคนเดียว
อ๋อ
อืม
ที่เหลืออยู่ในในทุกวันนี่บอก
ที่ยังไม่ตาย
จ้ะ
ในในบรรดาในบรรดาที่เดินตอนนั้นที่เดินตามปู่ปู่ส
อืม
จ้ะ
วงเนี่ย มีกี่คนแม่
จ้ะ อุ้ยหลายคนบ้านนี้เกือบหมดข้างๆ มีแต่คนรวยเขาเดิน
อืม เดินตามทำไมเดี๋ยวถามว่าทำไมถึงเดินตามปู่สวง
มาจาก ไม่รู้มาอยากไปไหนแกก็พาไปเที่ยวไหนแกก็พาไป
ไปเอาเลขหรือไปเอาอะไร ตามเอาเลขหรือไง
ตามไปตามเฉยๆ
ตามเฉยๆ
เออ จ้ะ
แล้วไปตามกับปู่สวงเนี่ย ได้เลขกันบ่อยไหมได้โชคกับตัวเลขบ่อยกันไหม
ได้สามหนึ่งหนึ่งครั้งเดียว ที่แกเขียนไว้ตรงนี้ให้
เขียนไว้ให้
จ้ะ
เขียนไว้ที่ที่ที่ไหล
อืม
ที่ไหนสามหนึ่งหนึ่งแก
ที่ไหล
อ๋อ
สาม
เขียนให้
ปู่สวงนี่ท่านชอบเขียนใส่นี่หมอ
หนึ่งหนึ่ง
จะเขียนนี่ โอ้ย
อ๋อ
อืม
บางทีก็นอนเขาบอกเขาบอกว่า อัน อันนี้มันจักกี้อะไรก็ถามเจ้าของเขาบอกก็มานอนตักยายนะ
อืม อ๋อนอนนอนนอนบนตักยาย
นอนตัก ไปก่อน จ้ะ
และหลวงปู่สวงเนี่ยบอกมานอนในตัก
จ้ะนอนตัก
ครับ ก็นอนนอนตักเลย
บอก
ถามว่าคนเนี้ย
ดึงแขนนอนตัก
จะเจ้าของไหมถามว่าพ่อเนี่ยเจ้าของไหมก็คือถามถามแฟน
จ้ะจ้ะ
อืม
นี่พอถามแฟนเสร็จก็ปู่สวงก็นอนตักคุณแม่
จ้ะ
นอนบนตักเลย อืม
แกชอบอย่างนั้นแหละแกชอบจ้ะจ้ะ
แกชอบแกล้งหรือชอบอะไรชอบแบบ
จ้ะ
ก็คือแกไม่ได้ทำตัวแบบเหมือนพระ
เออก็
ไม่ได้ทำตัวเป็นอะไรแต่คือคือแกก็คลุกคลีกับประชาชน
จ้ะคลุกคลีจ้ะ
อืม
แต่พวกยายที่เดินตามเขาไม่กล้านั่นหรอกว่าจ้ะ
บอก แสดงว่า
อืม
อ่ายายแก้มเนี่ยเป็นคนสนิทของหลวงปู่สวง
จะสนิทตอนที่จะตายนี่ฉันจะไปแล้วไม่ได้ไปก็ตอนที่ตอนแก
อืม
แกเสีย
เสียตอนนั้นน่ะ
อืม
อยู่ประเทศนะ
อืม
ฉันจะไปไม่ได้ไป
อืม
เพราะฉันบวชได้ไปบวชให้แกสิบห้าวันตอนนั้น
ครับ
แกเคยได้ยินข่าวว่าแกเคยไปนอนที่บ้านหลังนี้ใช่ไหม
มานอนบ้านหลังนี้แหละจ้ะ
อืม
มานอนที่นี่ มานอนชั้นบน
ตอนมานอนบ้านหลังนี้ เลขออกหกเจ็ดหกสี่ตอนนั้น
โอ้จำแม่นเนอะ
ตอน ตอนมานอนมานอนที่นี่
จ้ะ
ออก
เจ็ดหกสี่
เจ็ดหกสี่
จ้ะ
อืม
แต่บ้านเลขที่นี้หกสิบหก
อืม อืม แต่บ้านเลขที่หกสิบหกแต่เลขออกเจ็ดหกสี่
ไม่เจ็ดหกสี่แกก็เอากล้วยมาระมาเรียง
เอากล้วยมาเรียงให้
ไอ้ เจ็ดหกสี่
อ๋อ เอากล้วยมาวางให้
จะวางให้
แกชอบให้ปริศนาธรรม
เดี๋ยววาง วางให้เป็นชุด
อืม
นี่แหละปริศนาธรรมเราไปเอามาแล้วนะวันนี้
สามตัวตรงๆไว้บอก
ออกสามตัวตรงๆเลย
อืม
เจ็ดหกสี่ตอนนั้น
ๆ
พากันซื้อคนละสามบาทสองบาท
สมัยก่อนเนาะเออสามบาทจะเยอะแล้วเนาะ
ก็สมัยก่อนเนาะ อ
จ้าจ้า
เออเนาะ
ืม
สามบาท
ก็ถือว่า
แต่สามหนึ่งหนึ่งฉันก็ถูกห้าบาทแค่นั้นแหละตอนออกสามหนึ่งหนึ่งที่เขียนให้นะ
อืม ก็คือคุณแม่ก็พอได้โชคกับหลวงปู่บ้าง
โอ้ย
แต่ไม่ได้ไม่ได้บ่อย
ไม่เห็นไปไหนเขาบอกไอ้เตาตนากับมันอดเงียบเต้แกว่า ไปไหนก็ไม่อดตาย เพราะว่ามีคนอุปถัมภ์ก็อุปถัมภ์จริง ๆเหมือน
อืม
ครับ
ทุกวันนะจ้ะ
ก็ทุกวันนี้ก็ยังมีคนอุปถัมภ์แม่อยู่ไม่ไม่ขาดสายว่างั้นเถอะ
จ้าจ้า จ้าไม่ขาดจ้า
อืม
ปู่สวงนี่ท่านเป็นนิสัยใจคอท่านเป็นแบบไหนครับ
เหมือนผู้หญิงเลยเดนยิ้มหัวเราะ
อ๋อเหรออืม
แกไม่อันนั้นหรอก
ยิ้มหัวเราะ
แก ปู่สวงนี่ไม่จำอยู่ที่วัดใช่ไหมครับ
เดินไปทั่วบ้านโคกแก้วจ้ะ
อ๋อ
ในบ้านโคกแก้ว
อืม
ค่ำไหนนอนนั่นหรือว่าไง
ทำไหนนอนนั่นก็ได้
อืม
หายแต่ว่าแกมาจอดอยู่นี่รถเป็นร้อยร้อยๆคันเลยมา
อื
เหมือน
ม
อ๋อ
มาเอา เอาไม้ไผ่ไปทำว่าวนะ
ครับ
จ้ะ
อืม
แกมา ถ้ารู้ว่าแกอยู่นี่ คนก็จะมาแห่มาที่นี่
จ้ะ
แห่มาเป็นร้อยๆคันเลยรถ
โอ้ย
ไม่รู้มาจากไหนต่อไหน
ไม่รู้ นู่นมาจากแก้วเกาะลอย วัดแก้วเกาะหลวงตามาจากวัดแก้วเกาะลอย แล้วก็มาจากอะไรนะสระบุรีนะเยอะแยะเลย เยอะ
อืม
จ้ะ
อืม
โอ้
มาเยอะ
บารมีท่านสุดยอดจริง ๆ เนาะ
จ้ะ
อืม
อ่า ปู่สวง
อ่ะนะครับ ก็พูดเรื่องหลวงปู่สวงไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าจะถามว่าตั้งแต่เนี่ย คุณแม่เคยฝันถึงแกบ้างไหมที่นอนฝันเห็นแกบ้างไหมช่วงเนี้ย
ไม่ค่อยฝันแล้วเดี๋ยวนี้แต่
ช่วงนี้ไม่ค่อยฝัน
จ้ะแต่แกแต่แกตอนแกมาหนักใหม่ๆฝันอยู่
อืม ฝันอยู่ฝันว่ายัง
เออหลวงตาเดี๋ยวไปบวชให้ ก็ไปบวชจริง ๆ ไปบวชบอกตาเขาไปบวช
ก็คุณแม่ คุณแม่ก็ไปบวชให้แก
จ้าจ้า
ฝันเห็นแกก็ไปบวชให้แก
จ้า
อืม ก็ถือว่า อ่ะและช่วงเนี้ย คุณแม่มีตัวเลขที่ที่ที่ยื่นมาให้ผมเนี่ย คือตัวเลขที่คุณแม่ชอบหรือว่าตัวเลขประจำของคุณแม่เลยเนี่ย
เลขไปจำเลยนะเนี่ย
เลขประจำเลย
จ้า
เลขประจำเนี่ยที่คุณแม่จะให้อ่ะอ่ะนี่อันนี้ของคุณแม่เขียนมานะเดี๋ยวแอดจะดู
ต้องเปิดให้พร้อมๆ
แม่
เดี๋ยวให้คุณแม่เปิดนะครับอ่ะ
กัน
เป็นเป็นเป็นเลขประจำนี่คือเป็นเลขฝันหรือเป็นเลขอะไร
คุณปากกามาให้หน่อย
เลขสูตรไหมเป็น
เลข
อ่ะ
เป็นเลขสูตรไหมครับคุณแม่
ไม่
เลขสูตรเลขคำนวณน่ะไหม
ไม่ไม่ไม่เป็นเลขประจำ
ไม่ไม่ไม่มีคำนวณ
เจ็ด
ที่ที่หลวงปู่ให้ไว้ตลอด
แปดสอง
อ๋อ
เก้าสาม
อืม
ถ้าวันจันทร์
ถ้าเลขออกวันนี้ มันต้องเป็น
จ้ะ
ตัวนี้
เอ่อตัวนี้
อ่า
มีมีเลขอะไรกันบ้างคะแม่
อืม
นี่
อืม.
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียน
แปดสอง
เอาบอกมา
เดี๋ยวเราเขียนชัด
แม่แม่พูดเลยค่ะมีเลขอะไรบ้าง
เก้าสาม
มี
ๆเจ็ด
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งวะ
เจ็ดหนึ่ง
ครับ แล้วก็แปดสองแล้วก็
เจ็ดหนึ่งแปดสองสี่ศูนย์
ศูนย์สี่
โอ้ศูนย์สี่เก้าสาม
เก้าสาม
แค่นั้น
อืม
อ่ะคล้ายๆเป็นเลขกำลังวันไหมครับ
เจ็ดหนึ่งศูนย์
คุณแม่
แปดสอง
คล้ายๆเลยเหมือนกันเลย
เก้าสาม
อืม
ไม่แต่เลขนี้คือเป็นเลขประจำที่ปู่เคยบอกไว้ว่าเลขนี้มันจะออกบ่อย
เมื่องวดที่แล้วถูกไหม
มันชอบมาหรือเปล่า
อ่า เป็นเลขกำลังวันอย่างนี้เนี่ยงวดที่แล้วเป็นเลขออกวันอาทิตย์
จ้ะ
มันถูกไหมครับคุณแม่
วันอาทิตย์ตั้งเลขหนึ่ง
ตั้งเลขหนึ่ง
จ้ะ
ก็หนึ่งไงก็หนึ่งหกหกหนึ่ง
จ้ะ
มีหนึ่งหกหกหนึ่งด้วยไหม
จ้ะ
โอ้
อยากได้สูตรเนาะ
ผมจำได้ว่าวันนั้นน่ะที่ผมมาหาแม่แก้ม
อืม
ใช่ไหม
จ้ะ
อ่า อันเนี้ยตามนี้นะครับ
อืม
ที่แม่แก้มให้ผมก็เขียนตามเกนั่นแหละ
โชว์เลยแม่
นี่
อ่ะ
นี่ครับ
อืม
นะครับให้คุณแม่แก้มโชว์
เลขของแม่แก้วครับ มือมือ
เจ็ด
เอามือ
อย่าบัง
ตัวเลข
หนึ่ง
มือมือ
แม่
ให้หน่อย
อืม
มืออย่าบัง
นะ
ลงมาหน่อยเอออย่างแก
ธันวาออก
อืม
เอออ่ะ
อันนี้แม่แกคัดมาให้แล้ว
ทักให้เลย
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์สี่แปดสองเก้าสาม
อ่า
เจ็ดหนึ่ง
อ๋อ
ครับเลข
อ๋อ
อันนี้มัน
แม่แก้ม
สี่แปดสองห้า
มันเป็นเลขที่ออกวันจันทร์ใช่ไหมครับ
จ้ะ ถ้าวันจันทร์จะมีเลขสอง
อืม วันจันทร์จะ
จะมีเลขสอง
เน้นที่สอง
จ้ะ
แปดสองไหม
หนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์อย่างนี้บอกคุณแม่
จ้ะ
อื
จ้ะ
ม แต่เลขทั้งหมดมีสี่หางนี่เจ็ดหนึ่งแปดสองศูนย์สี่เก้าสามคุณแม่แก้มนี่ ชอบตัวไหนมากที่สุดครับ
ใหญ่ชอบที่เก้าสามกับศูนย์สี่
อ๋อ
ศูนย์สี่อ่
ตัวล่างชอบ
แม่แก้ม
า
ตัวล่าง
ยายชอบเก้าสามกับศูนย์สี่
บอกว่าชอบเก้าเก้าสามกับศูนย์สี่
จ้ะ
อ่า
เอ้าเมื่อกี้บอกว่าเลขวันจันทร์เป็นเลขสอง
จันทร์เลขสอง
ทำไมไม่ชอบแปดสองอ่ะ
เป็ดสองก็ชอบแต่ไม่ค่อยเยอะ
เออ
ยายไม่ค่อยซื้อเดี๋ยวนี้ตัวละสองบาท
อ่ะ
อ๋อ ชอบศูนย์สี่เยอะกว่า
อืม
ชอบศูนย์สี่กับอ่าเก้าสามเยอะ
เก้าสอง
เก้า
ครับ
เยอะกว่านะคืรับ.
สามอ ม